สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้พบกับช่องบ่าวลาวบ้านบกคือเก่าเนาะส่วนมื้อนี้แม่นเฮามาเผาขี้แกบตามคำสัญญาว่าสิเฮ็ดคลิปลงมาแล้วเนาะ เผาก็เผาแบบนี้แหละเนาะพี่น้องมัน สิว่าแบบใส่สังกะสอกสังกะสีเนาะก็ คันสิเว้าก็มีค่าเท่ากันมันก็แตกต่างกันบ่หลายเนาะพี่น้อง มันก็น้อยหลายก็ เท่ากันเนาะอันนี้เฮาจะเผาถ้าว่าเห็นตัวใดบ่ดำๆแล้วเฮาก็จะเอาน้ำหดเอาเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ถ้าว่าให้หดจนเบิดเนาะ ที่ดับของเฮาเห็นมันดำบ่ได้เฮาก็หดเอาบ่อนนั้นเอาน้ำเนาะแล้วก็ กระจายกระจายแยกโตออกมันเนาะตัวใดมันยังเหลืองอยู่เฮาก็ปะมันเนาะพี่น้อง ถ้าว่ามันไหม้บ่เบิดหรือว่าเฮาพอเนาะทำเฮาก็จะหดน้ำเบิดเลยเนาะแล้วก็ ตัวใดเป็นเหลืองแล้วก็เหลืองเนาะตัวใดเป็นดำแล้วก็ดำ อาจจะบ่ 100% เนาะ แต่ว่าก็มีค่าใช้ก็ได้ประโยชน์คือกันเนาะพี่น้อง วันนี้จะไปเอาน้ำมาหดเนาะ เพื่อเนาะกอกน้ำมาจะพุ่นเนาะ ซึ่งขี้แกบนี่ก็มีประโยชน์หลายเนาะเพิ่นว่า มันให้หูพุนอากาศเนาะดินบ่แน่นเนาะพี่น้อง น้ำซึมผ่านได้ดีเนาะพี่น้อง ในการหดขี้แกบเฮาก็มันบ่อยากนั่นเด้เนาะพี่น้อง มันบ่อยากมอดได้หดขี้แกบหดน้ำมัน คันถ้าบ่ใช้ปริมาณหลายๆ มันอยากดับยาก หลังจากหดนี่แล้วเราก็จะเอาไปตักใส่รถซาเล้งเลยเนาะพี่น้อง ตักใส่รถซาเล้งแล้วก็เอาไปปลูกเลยเนาะ เฮ็ดแบบด่วนๆเลยเนาะ เขาจะหดแต่ในวังด้านขอบมันนะพี่น้องมองที่มันดำๆเนี่ยนะ แล้วก็แถวหมู่นี้เนาะมันเขาเขี่ยออกมานี่ มันอันนั้นแล้ว มันใหม่มันแน่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงเนาะเรามาบ่รุ่นกันเนาะเราจะ ปลูก ไผ่ยังมักนาวยังเขาสิแล้วบ่เนาะตอนนี้เรากำลัง เอามักนาวเนาะมายายใส่แบบซี่เนาะพี่น้อง เขาจะปลูกโคกล้วยนี่เนาะพี่น้อง ว่าถ้าได้ถมดินเนาะคันได้ถมดินยังว่าปลูกบนได้ที่เฮาเฮ็ดหมอเจาะเนาะ แต่นี่เฮาจะปลูกเลยเนาะมีบ่ได้ปลูกซะโลดบัดนี้ บ่คิดหยังหลายเนาะเลยเนาะ ถ้าว่าปลูกบ่ปลูกจักเทื่อนี่แฮงบ่แล้วจักเทื่อเนาะพี่น้อง ปลูกไปปลูกไปมันเขียวจนเบิดเนาะพี่น้องบัดนี้บ่มักแต่แล้วจึงมาตัดออก ถึงสิแบบว่ามันเสียกกไม้ก็อย่าเนาะแต่ว่า ก็บ่ได้ตัดดอกไผสิดุเนาะไปตัดอีกเนาะปลูกแล้วจึงตัดมีแต่ถ้าเก็บหมากเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เพราะว่ามันยังบ่ได้เฮ็ดยังง่ายเนาะจัก ทางหัวหน้าหัวตาเพิ่นก็ยังทันได้เว้าหยังเนาะในเรือนเนาะ เฮาผู้หนุ่มผู้น้อยมีแต่หน้าที่เฮ็ดเนาะ บอกหยังเพิ่นก็บ่อยากว่าเอานำ เอ้าคือว่าน่าจะดับเบิดแล้วเนาะแถวนี้เนาะ เดินทางกลางน่ะจงมันไว้เนาะมันยังทันได้ใหม่หลาย ยังสิว่าหด กล้วยกล้วยมันบ่ใหญ่นี่บ่แปลกนะพี่น้องที่ว่าปลูกได้เกือบฮอดจังนั้นก็ประมาณบางเดือน2เดือน1นี่นะมันขวบปีนี่ เพราะว่างัวจะมานอนอยู่ในนี่เนาะ <laughs> มันกินน่ะ เดี๋ยวจะมาหม้อน้ำก่อนเนาะ ในสวนโตอันอยู่ที่นี่นี่ก็แม่น โตที่เห็นผลผลิตเนี่ยแล้วนี่ก็คือมีมะกล้วยมะฮุ่งมะนาวเนาะพี่น้อง มะม่วงมะเพชรแล้วก็ ยังอีก ไผ่กิมซุงเนาะ แล้วก็ยังหัวผักบั่วผักกุชิงไข่ยังแบบว่านี่เนาะหัวข่าเนาะ มะกะทินมะกะทันเนาะพี่น้อง ส่วนที่กำลังออกใหม่ๆนี่คือมะพร้าวนี่เนาะพี่น้อง นี่มะพร้าวนี่กำลังติดจั่นออกมานี่นะ ปีหน้านี่ได้กินหมากเนาะพี่น้องมะพร้าวเฮานี่ ปีนี้นี่ยังอาจจะยังปีหน้าได้กินหมากมันเป็นเดี๋ยวนี้ของเฟซมะพร้าวสองกกแล้วเนาะที่มันออกจั่นมาแบบซี่นี่เนาะ แต่ว่ายังหลายกกอยู่ยังสิบ่ได้ออกจั่นแต่ว่ารุ่นมะพร้าวรุ่น เดียวซ้ำนี่เนาะรุ่นเดียวกันซ้ำนี่นะ มันมีอยู่1 2 3 4 5 5กกมะพร้าวที่เป็นรุ่นแบบนี้นะโอ้หกกกเนาะที่ได้เป็นรุ่นก็อาจจะได้กินหมากประมาณปีหน้าปีฮื้อนี่แหละเนาะแต่พวกนี้นี่ปีหน้าได้กินเลยมะพร้าวรุ่นนี้เนาะ เพราะว่าหนึ่งนี่ตัวมะพร้าวตัวนี้เนี่ยงัวยังพอได้เตะเพิ่นแน่งัวเข้ามาเนี่ยมันกินน้อยนึงเนาะนี่ แต่ก่อนนี่มันยังพอได้กินเนาะแล้วก็มันเฮา เฮ็ดกองพุ่นชะนีอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันก็ได้นั่นเหลือแต่มันจะขาดน้ำเนาะกกพร้าวตัวนี้ ส่วนทางด้านในน่ะอุดมสมบูรณ์แน่ ครับ ยอมรับว่าปลูกยากเนาะมะพร้าวดินเฮานี่เนาะมัน หนึ่งนี่มันผ่านเคมีหลายเลยก็ มันยังอีกผ่านเคมีหลายก็ดินจืดเนาะแล้วก็ดินทรายพร้อมมัน บ่มีตัวนำธาตุอาหารเนาะคือจุลินทรีย์เนาะ นี่เด้มันยังทันได้ดับนี่ ฮ้อนๆนี่ โอเคนะทุกคนวันนี้เราก็ขอจบเพียงนี้เนาะคลิปเราก็สำหรับการวิธี เผาแกบเราก็แบบนี้แหละเนาะบ่ได้ <laughs> ขึ้นยากขึ้นหยังเนาะ ตัวใดมันไหม้แล้วก็มอดน้ำเอาเนาะแล้วก็ตักเอาไปใส่คุมเลยเนาะพี่น้อง อันนี้จะเอารถซาเล้งเนาะมาแกะคนใส่เนาะแต่สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจกันคลิปครั้งต่อไปแล้วก็ฝากติดตาม ผลงานการอัปเดตสวนโครงหน้าเฮาเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บาย